แหมช่วงนี้ราศีจับเลยนะจ๊ะไม่อินฟูชื่อดัง
พวกแกก็สวยหล่อไม่แพ้กันหรอก
เออนี่พวกแกจำพลอยได้ไหมที่เรียนไม่จบตอนปี3อ่ะ
จำได้สิ เห็นว่าหายไปตอนช่วงฝึกงาน ทำไมหรอ
ก็เมื่อวันก่อนนะสิ ฉันไปส่อง story มัน เห็นเที่ยวอยู่ยุโรป ใครเห็นบ้างอะ
ไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ชีวิตมันดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ฉันก็สงสัยเหมือนกัน หายไปเลยโผล่มาอีกทีนึงก็อยู่ต่างประเทศ เห็นว่ามีแฟนดีเป็นไฮโซ ชีวิตรวยน่าอิจฉาสุด
ฉันเองก็ทักไปหาพลอยตอนหลังเรียนจบ แต่พลอยไม่ตอบแชท ไม่รู้ทำไม
จะอะไรล่ะคงได้ดีแล้วไม่อยากคบเพื่อนแบบพวกเราไง
ๆพลอย
อะไรวะเซอร์ไพรส์กันเหรอ ไหนเขาบอกว่าอยู่ต่างประเทศ
ก็ฉันไม่รู้อ่ะ เห็นมันลง story เยอะแยะเลย ยังไงอ่ะพลอยมันโกหกเราเหรอ
ขอบคุณนะคะ ลูกค้าโต๊ะเมื่อกี้เพื่อนแกเหรอ
ใช่ค่ะ เพื่อนพลอยตอนมหาลัย
แกมีปัญหากับพวกเขาเหรอ ถ้าพี่รู้พี่ไม่ให้แกไปเสิร์ฟหรอก
ไม่มีปัญหาอะไรหรอกค่ะ มันอยู่ที่พลอยเองที่ไม่กล้าสู้หน้าพวกเขา สมัยเรียนฉันเป็นแค่ตัวบ๊วยของกลุ่มมาตลอด สวยไม่เท่าปิม เรียนไม่เก่งเหมือนมะเดื่อ
แกเทอมนี้ฉันได้คะแนนเต็มอีกแล้วอะ
ฉันขอเอาคะแนนแกไปหลอกป๊าป๊าได้ปะป๊าป๊าฉันจะให้รางวัลน่ะ
รวยไม่เท่านิวเยียร์ ฉันเป็นแค่คนจืดชืดที่แทบไม่มีตัวตนในสายตาใคร โดยเฉพาะกับอาร์มผู้ชายที่ฉันชอบ พลอยเคยคิดนะ ว่าในอนาคตพลอยจะทำตัวเองให้ดีแล้วก็เทียบเท่าคนอื่นให้ได้ แต่พอเรียนไม่จบ แล้วก็ไม่ได้บอกใครเลย
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแกจะเรียนจบอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ตอนนั้นพลอยหาค่าเทอมไม่ทัน ก็เลยต้องลาออก แล้วก็เฟดตัวออกจากเพื่อนๆไปเลย ก็ไม่ได้ติดต่อกันสักคน
ทำไมเลือกที่จะหายไปแทนที่จะบอกเพื่อนๆล่ะ
ก็อย่างที่บอกค่ะ พลอยไม่มีตัวตนที่สุดในกลุ่มอยู่แล้ว หายไปเพื่อนก็ไม่สนใจหรอก
แต่เท่าที่พี่ดูพี่ก็เห็นเพื่อนๆคิดถึงพลอยนะ ทำไมไม่ไปอธิบายกับเขาหน่อย
คนแบบพลอยเพื่อนไม่อยากคบหรอกค่ะ ตอนนี้พลอยเป็นแค่เด็กเสิร์ฟ แต่มาเดือเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย นิวเยียร์เป็นอินฟูชื่อดัง ปิมเป็นเจ้าของร้านชำ ส่วนอาร์มก็เป็นวิศวะอนาคตไกล
พี่เห็นเขาคุยกันเรื่องที่พลอยไปต่างประเทศอะคืออะไรหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ พลอยแค่ไปซื้อรูปเขามา เพื่อเอามาลงอวดว่าชีวิตตัวเองก็ดีไม่แพ้คนอื่น จะได้กลบปมในใจตัวเอง แต่ก็ไม่คิดเหมือนกันว่า เพื่อนจะมาเห็นพลอยในสภาพแบบนี้
พลอย ในฐานะที่พี่เป็นรุ่นพี่ พี่อยากจะเตือนสติพลอยให้พลอยยอมรับตัวเองให้ได้ก่อน ก่อนที่จะให้คนอื่นยอมรับ เข้าใจไหม ร้อนขนาดนี้ยังใส่เสื้อหนาอีกนะแก
ก็ผิวฉันไม่สวยเหมือนพี่นี่
สองคนนั้นเพื่อนแกนี่ เข้าไปทักทายสิ
มันจะดีเหรอคะ
ดีสิ เป็นเพื่อนกันก็ต้องเข้าใจกัน มา เอาของมานี่ ไปคุยเถอะนาไป
นิวเยียร์ มาเดือ ฉันขอโทษนะที่วันนั้นไม่ได้ทักอะ
ตกลงแกทำงานอะไรกันแน่เนี่ยฉันงงไปหมดแล้ว
นั่นน่ะสิหรือว่าแกเป็นเจ้าของร้านนั้นอะ
คือฉันเป็นแค่เด็กเสิร์ฟอะ แล้วที่จริงฉันก็ เรียนไม่จบ
ฮะ แล้วที่แกโพสต์ว่าใช้ชีวิตดีมีแฟนรวยได้ทำงานตำแหน่งสูงๆล่ะ
ฉันไปซื้อรูปมา ไม่ได้มีชีวิตดีแล้วก็มีแฟนรวยอะไรหรอก ขอโทษจริงๆนะที่ฉันทำแบบนั้นอะ แต่พวกแกเข้าใจฉันใช่ไหม
เข้าใจสิ เข้าใจว่าทำไมแกถึงทำแบบนั้น ก็แกมันห่วยไง อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละ
ฉันว่าแหละ แกจะไปมีชีวิตที่ดีได้ยังไงล่ะ แบบนี้แหละ เหมาะสมกับการเป็นนางแว่นดี
ที่แท้ ก็แค่สร้างภาพ แต่จริงๆเนี่ยไม่มีอะไรเลย
น่าสมเพช แต่ก็ดีแล้วแหละ คนแบบเนี้ย ที่เราไม่ได้คบเป็นเพื่อน ถ่ายดอกสิ
พลอย พี่ขอโทษนะ ไม่คิดว่าเพื่อนแกจะเป็นคนแบบนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ความผิดของพี่หรอกค่ะ มันผิดที่พลอยโกหกแล้วก็ไม่ยอมรับความจริงเอง
แต่เพื่อนแกก็ทำเกินไปนะ ทำอย่างกับไม่ใช่เพื่อนกันมาก่อน ไม่เป็นไรนะพลอย ไปเข้าร้านกัน โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ นี่แกดูหมดความมั่นใจมากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย
ก็ ตั้งแต่มีเรื่องพลอยก็ไม่กล้าสู้หน้าใครแล้วอะค่ะ
พลอย จริงๆแกก็เป็นคนสวยนะ แต่งหน้าแต่งตัวหน่อยก็ดูดีแล้ว
ไม่รู้จะทำแบบนั้นไปทำไมอะค่ะ ไม่มีใครอยากคบคนแบบพลอยเป็นเพื่อนหรอก
ความมั่นใจอะสร้างได้ เริ่มจากการรักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดี
ทำยังไงเหรอคะ
ดูแลตัวเองเริ่มที่ วีด้าคอลลาเจนไดเปปไทด์ซี คอลลาเจนที่มีโมเลกุลเล็กที่สุด เกรดพรีเมียมจากญี่ปุ่น ดูดซึมไว และเห็นผลดีกว่าคอลลาเจนชนิดอื่นๆ ช่วยเติมน้ำให้ผิว ผิวลื่น เนียนนุ่ม ชุ่มชื้น ผิวสดใสดูสุขภาพดี ยิ่งกินคู่กับวีด้าวิซี วิซีจากอะเซโรลาเชอรี่ และคามูคามู กินทุกวันหลังมื้ออาหาร ช่วยทำให้ผิวสวยกระจ่างใส และทำให้ร่างกายแข็งแรง เอาไปลอง
ขอบคุณค่ะ หลังจากนี้พลอยจะได้ผิวสวยใส มีออร่าพุ่งสักที
ตอนนี้เราทำงานอยู่ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ
ไงพลอย วันก่อนเรายังไม่ได้คุยกันเลยนะ
ขอโทษที ฉันแค่อายอะ
ไม่เห็นต้องอายเลยก็เพื่อนกันทั้งนั้น พวกเรารู้เรื่องจากมะเดื่อแล้วก็นิวเยียร์นะ
ไม่เป็นไรนะพลอย ฉันกับอาร์มอะเข้าใจแก
ขอบใจพวกแกมากนะ ไปนั่งที่โต๊ะก่อนเดี๋ยวฉันเอาเมนูไปให้
เออพลอย เรา reply story เธอไปแล้วอ่ะ ข้อความมันขึ้นปะ
นี่ใช่ไหม ตอบแล้วนะ ขอบใจพวกแกมากนะที่มาอุดหนุน
พยายามจะมาบ่อยๆนะ เออเดี๋ยวเราขอตัวก่อน
พลอย ฉันขอเตือนแกนะ ว่าอย่ายุ่งกับอาม
ทำไมเหรอปิม
ถือว่าฉันเตือนแกแล้วนะ
ดูท่าทางรักครั้งแรกของแกจะสมหวังแล้วมั้ง
พอได้เจอเขาอีกครั้งก็ รู้สึกว่ายังชอบอยู่
จะรออะไรล่ะ ก็เลื่อนจากเพื่อนมาเป็นแฟนเลยสิ ตอนนี้แกก็ดูสวยขึ้น ดูมั่นใจขึ้นอีกด้วย
ขอบคุณค่ะพี่ทราย เออพลอยมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ พลอยคิดว่า จะกลับไปเรียนต่อให้จบ
ก็ดีอะสิ พี่สนับสนุน ว่าแต่ไปเรียนต่ออีกกี่ปีล่ะ
ก็เรียนต่อจากที่เดิมอีก1 ปีอะค่ะ ตอนนั้นพลอย drop เอาไว้ มหาลัยเขาก็ให้กลับไปเรียนต่อได้ ตอนนี้ยังทัน
ได้สิ ลงเวลาเรียนวันไหนก็บอกพี่ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ ส่งแค่นี้ก็พอ
แล้วนี่อยู่คนเดียวเหรอ
อืม ใช่
งั้นแสดงว่าตอนนี้ก็โสดอยู่ สนใจเปลี่ยนจากโสดเป็นไม่ว่างไหมล่ะ
หยอดอีกแล้วนะ ทุกวันนี้ก็เขินจะแย่อยู่แล้ว
ก็อยากจองไว้ก่อน กลัวว่าจะมีคนแย่งไป
พอแล้วกลับบ้านไปได้แล้ว เดี๋ยวพลอยต้องเตรียมอ่านหนังสือสอบต่อ
ครับ โอเคครับ ตั้งใจอ่านหนังสือนะ คุณนักศึกษา
ว้ายตายแล้ว ใน story บอกว่าอยู่คอนโดชั้นที่29แต่ในชีวิตจริง อยู่ห้องเช่าแคบๆ
ก็คนมันยอมรับความจริงไม่ได้อะเนาะหลอกตัวเองไปวันๆ
ฉันก็ไม่ได้ทำแบบนั้นแล้ว แล้วก็ไม่ได้ยุ่งกับพวกแกด้วย ทำไมยังแซะไม่เลิก
ถึงแกจะไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้ว แต่สิ่งที่แกทำอยู่เนี่ย มันก็คือ digital footprint รู้จักปะ
แต่สิ่งที่พลอยทำก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนปะนี่แกจะมายุ่งกับเพื่อนฉันทำไมวะ
นี่แกจะปกป้องคนที่โกหกหลอกลวงทำไมล่ะ
นี่แกยังจะคบกับมันอีกเหรอ คนสร้างภาพแบบเนี้ย
ก็ถ้าพวกแกจะไม่คบพลอยแล้วก็ต่างคนต่างอยู่สิจะมายุ่งกับพลอยเป็นทำไมอะ
นี่บอกว่ามันขนาดเนี้ยแกได้ประโยชน์อะไรจากมันหรือว่ามันให้แกกินกาแฟฟรีทุกวัน
ฉันไม่ได้คบใครเพราะผลประโยชน์ขนาดพวกแกสองคนไม่มีประโยชน์ฉันยังคบเลย
นางปิม ปากแกดีแบบเนี้ยฉันจะเลิกคบแกไปด้วย
เชิญเลยจ้ะไม่มีพวกแกชีวิตฉันก็ไม่ได้เปลี่ยนหรอก
เอองั้นแกก็เชิญคบคนหลอกลวงไปเถอะไป
ขอบใจนะแก
แกเองก็เหมือนกันเลิกยุ่งกับอาร์มเหอะถือว่าฉันขอ
พี่ทราย พลอยมีเรื่องจะปรึกษาค่ะ
พี่ขอพูดเรื่องของพี่ก่อนได้ไหม ผู้ชายของเธอฟอลไอจีพี่มา แต่ว่าพี่ไม่ได้คิดอะไรนะ เพราะว่าเห็นมีเพื่อนร่วมกับพลอยพี่ก็เลยรับ แต่พลอยดูนี่สิ เขาทักมาเจ้าชู้ใส่พี่ ทั้งที่ก็รู้นะว่าพี่เป็นเจ้านายของพลอยอะ พลอยต้องคิดดีๆแล้วแหละว่าผู้ชายคนนี้เขาจริงจังกับพลอยหรือเปล่า
เอ้าพลอยแกมาซื้อของร้านฉันเหรอ
ปิม ฉันถามอะไรแกหน่อยดิ แกคิดว่าฉันเป็นพวกลวงโลกโกหกสร้างภาพไหม
ถ้าฉันคิดแบบนั้นฉันจะไปเถียงกับมะเดื่อนิวเยียร์แทนแกทำไมล่ะ
แล้วแกคิดยังไงที่ฉันเคยทำแบบนั้นน่ะ
ฉันไม่ได้คิดอะไรคนเรามันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนี่
แล้วเรื่องอาร์มอะ ทำไมแกไม่บอกฉันตรงๆอ่ะ
ก็ฉันกลัวแกไม่เชื่อไง อาร์มเองมันก็เป็นเพื่อนของฉัน ฉันเองก็เคยเตือนมันไปแล้วนะ อาร์ม แกคิดจะจีบพลอยเหรอ
อะไรไม่แค่เพื่อนกัน
แกหยุดเลยนะ แกเองก็มีแฟนแล้ว
ปีใหม่ไม่คิดอะไรหรอกแต่ก็รู้นี่ แล้วไม่งั้นเขาจะให้ฉันคบเพื่อนผู้หญิงเยอะแยะทำไม
แฟนแกไว้ใจแก แต่ฉันเนี่ยไม่ได้ไว้ใจแก กลัวว่าแกจะไปหลอกพลอยด้วยคน
แกอยู่เฉยๆไปเถอะปิมฉันยังไม่ทำอะไรเลยนี่ อีกอย่างแกก็เป็นเพื่อนฉันด้วย
แล้วฉันไม่ใช่เพื่อนแกเหรอ ทำไมไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
ฉันพูดตรงๆนะ คือ ฉันรู้สึกว่าเราสองคนไม่ได้สนิทกันเหมือนเมื่อก่อน ถ้าฉันพูดไป แกจะเชื่อฉันเหรอ เผลอๆ แกอาจจะมองฉันไม่ดีไปด้วย
ก็จริง เพราะตอนนั้นฉันก็แอบคิดว่าแกคงจะคิดเหมือนมะเดื่อนิวเยียร์นั่นแหละ
แกจำไม่ได้เหรอพลอย ว่าเมื่อก่อน ฉันเป็นคนที่เข้าใจแกมากที่สุด
ร้อนเลยอ่ะอยากกินไอติมคลายร้อนจัง นางแว่นไปซื้อไอติมให้หน่อยสิ
ฉันก็อยากกินลูกชิ้นทอดอ่ะ ฝากซื้อด้วยนะ
นี่จะเข้าเรียนคาบบ่ายแล้วนะ
ก็ถึงบอกไงว่าให้รีบไปซื้อ ไปสิ
งั้นเดี๋ยวฉันไปกับพลอยเอง เออพลอย วันเสาร์นี้แกเตรียมชุดหรือยัง
ชุดอะไรอ่ะ จะไปไหนกันหรอ
แล้วมะเดื่อกับนิวเยียร์ไม่ได้บอกเหรอว่าจะไปนั่งทำงานที่คาเฟ่ แล้วแกอยากไปหรือเปล่า
ไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่อ่ะ ไปแล้วเพื่อนสองคนก็ชอบใช้ฉัน อยากพักมากกว่า
งั้นฉันไปทำงานบ้านแกนะ เบื่อที่จะไปกับสองคนนั้นเหมือนกัน
ได้สิ
ไปซื้อของให้พวกนั้นกัน จะได้เข้าเรียนไวๆฉันน่ะยังเหมือนเดิมกับทุกคนนะ อยู่ที่ว่าคนอื่นเขาจะเหมือนเดิมกับฉันหรือเปล่า
ปิม ฉันขอโทษนะที่เคยโกหกแล้วก็เข้าใจแกผิดอ่ะ
ไม่เป็นไร ฉันรู้แล้วแหละว่าแกก็ยังเหมือนเดิม ใช่ไหมยายแว่น
พลอยพี่บอกอามไปแล้วนะ
แต่อาร์มยังไม่รู้นะคะว่าพลอยดูแล้ว
พลอย เดี๋ยววันนี้ให้อาไปส่งไหม
สวัสดีเหรอ วันนี้พลอยกลับดึกนะ
อืมดีเลยงั้นอามจะได้ไปส่งแล้วก็ นอนค้างด้วยเลย
ไม่ดีหรอกมั้ง เดี๋ยวปีใหม่แฟนอาร์มจะว่าพลอยอะ ให้พลอยทักหาปีใหม่ให้มารับไหม
ฉันบอกเธอไปแล้วไม่ใช่เหรอว่าอย่ามายุ่ง นี่มันเรื่องส่วนตัว
ปิมไม่ได้บอกฉันหรอก ฉันนี่แหละรู้เอง คิดว่าเท่มากเหรอ ที่ทำนิสัยเจ้าชู้แบบเนี้ย มันน่าเกินไปปะ
แล้วเธอคิดว่าเธอสวยมากนักเหรอ ฉันรู้ว่าเธอชอบฉันตอนสมัยเรียน ก็แค่หว่านเสน่ห์เล่นอ่ะ
ก็มีแต่พวกที่มีปมขาดความรักเท่านั้นแหละที่จะภูมิใจในความทุเรศของตัวเองแบบเนี้ย
แกรู้ไหมว่าทำไมแฟนแกถึงไม่สนใจที่แกจะไปเจ้าชู้กับใคร ก็เพราะว่าปีใหม่รู้ว่าคนแบบแกอ่ะมันไม่มีผู้หญิงคนไหนเอา อีกอย่างอะนะมันก็รอวันที่จะทิ้งแกเหมือนกัน
เหลือคนเดียวแล้วสินะ เพื่อนมหาลัยเนี่ย
พลอยเป็นคนเล่าให้ปิมฟังอะค่ะว่าพี่สายทำให้พลอยมีความมั่นใจมากขึ้น ปิมขอเคล็ดลับได้ไหมคะ
ฉันกินวีด้าคอลลาเจนไดเปปไทด์คู่กับวีด้าวิซีวิซีจากอะเซโรลาเชอรี่และคามูคามู กินทุกวันหลังมื้ออาหารช่วยให้ผิวสวยกระจ่างใสและทำให้ร่างกายแข็งแรง
โหของดีแบบเนี้ยถ้าหมดแล้วฉันต้องซื้อที่ไหนหรอ
หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลย
พี่สาย ธนาคารที่พลอยสมัครงานไว้อะเขารับพลอยเข้าทำงานแล้วนะ
ยินดีด้วยนะแก เดี๋ยววันรับปริญญาฉันจะเป็นคนถ่ายรูปให้แกเอง
ขอบคุณนะปิม อยู่ข้างฉันตลอดเลยอะ
ตายตายยายปิ่มนี่แกรถตัวไปคบกับเด็กเสิร์ฟเหรอ
ก็ไม่มีเพื่อนคบแล้วไงมะเดื่อ ก็เลยต้องหาสังคมง่ายๆที่มันจับต้องได้
แกสองคนก็ไม่มีเพื่อนคบแล้วไม่ใช่หรอ ถึงได้คบกันอยู่แค่สองคนอะ
พวกแกกับพวกฉันน่ะมันคนละระดับ อย่ามาหาเทียบหน่อยเลย
ทำไมเหรอคะ พวกคุณอยู่บนหลังคาเหรอ นี่คนหรือนกเอี้ยง
ปากมอมจังเลยเนาะ ถึงว่าแหละเข้ากันได้ดีอีพวกชั้นจีทั้งหลาย
ฉันว่าพวกแกหยุดเห่าก่อนดีกว่าไหม ถ้าชีวิตไม่ได้ดีไปกว่าใครอะ
ชีวิตพวกฉันเนี่ยดีกว่าพวกแกแน่นอน และพวกฉันก็ไม่ได้สร้างภาพหลอกใครด้วย
แกแน่ใจเหรอ ร้านเสริมสวยของแกจะเจ๊งแล้วนี่ มันก็ไม่แปลกหรอก ร้านทั้งสกปรกใช้ของคุณภาพต่ำ แถมยังคิดราคาแพงกว่าปกติอีก ใครมันจะบ้ามาซ้ำรอบสองฮะ
ถึงว่าแหละทำไมเวลาฉันเข้าร้านแกอะผมฉันเสียทุกรอบเลยรังแคก็มี
เป็นเพราะสภาพของแกเองหรือเปล่า
ส่วนนิวเยีย แกกำลังจะโดนฟ้องไม่ใช่เหรอ
เอ้า เรื่องอะไรเหรอแก
ก็มันหลอกยืมเงินแฟนคลับหลายคนแล้วไม่ยอมคืน เจ้าทุกข์รวมตัวกันฟ้องอยู่ อีกไม่นานก็คงจะถูกรวบแหละ
นางปิม แกรู้เรื่องพวกนี้ได้ยังไง
ฉันรู้เรื่องของเพื่อนทุกคนหมดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าฉันจะพูดหรือเปล่า แต่พวกแกมาวุ่นวายกับพวกฉันไม่เลิก ฉันก็ขอหน่อยเถอะ
เน่มาเดือสรุปแกเอาอะไรมาสระผมฉันเนี่ย พูดแล้วยังคันอยู่เลย
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลย ค่าทำผมอะจ่ายมาด้วย
น้อย ทำแย่ๆแบบเนี้ยยังกล้าจะมาทวงฉันอีกเหรอ ต่อไปฉันจะไม่เข้าร้านแกอีกแล้ว
เออแต่แกต้องจ่ายค่าทำผมฉันมาก่อนที่แกจะเข้าคุก
จบแล้วมิตรภาพมหาลัย
ยังมีฉันอยู่นะ เพื่อนกันน่ะ มันไม่ได้อยู่ที่จำนวน มันอยู่ที่คุณภาพ
พลอย จะไปทำงานที่อื่นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่ผ่านมาขอบคุณพี่มากๆนะคะ
พี่ก็ขอให้พลอยโชคดีนะ อย่าลืมแวะมาหาพี่บ่อยๆล่ะ
ไปกินข้าวกัน
ไปเลย